ล่าช้าเดือน สอง เดือนเนี่ย มันอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเวลายอดตก ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเสียเครดิตแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณสามารถกลับมาทำบัตรเครดิตได้ หรือว่ากู้ซื้อรถอะไรก็ได้ ต่อให้คุณต้องใช้เงินดาวน์เนี่ยถ้าคุณพอมีเงินดาวน์บ้างเนี่ย คุณซื้อไปเลยไม่ว่าจะเต็นท์ไหน เพื่อให้เครดิตคุณกลับมาดีขึ้นสำหรับใครที่กำลังจะเปลี่ยนงานเนี่ยแต่ว่าจำเป็นจะต้องซื้อรถสมมุติคุณตั้งใจจะออกจากงานเพื่อมาประกอบอาชีพตัวเอง ผมเคยบอกว่า ให้หาให้ลองทำงานหรือเช่ารถก่อนแล้วขับดูว่าได้ผล ได้กำไรได้อะไรจริงไหม แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณจะซื้อรถเนี่ยคุณอย่าเพิ่งออกจากงาน ให้การซื้อขายจบลงก่อน คุณได้รถก่อนแล้วคุณค่อยออก นะครับ ถ้าคุณออกเลยเนี่ยหรือกำลังจะออกเนี่ยคุณจะเสี่ยงมากที่คุณจะไม่ได้รถใช้นะครับ สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้อยู่กับ TOYOTA Wish นะครับ แล้วก็เป็นสีดำสีโปรดผมเลย แล้วก็สีเดียวกับ Space Wagon ด้วยนะ แล้วก็ได้ล้อแม็กหนึ่งชุดสำหรับคันนี้ อันนี้เนี่ยมันพิเศษ มันที่จริงมันก็ไม่ได้พิเศษสำหรับคนชอบฟิล์มหรอก แต่ว่าคุณเห็นไหมครับว่าอันเนี้ย ใสมากนะครับ ดูใสดูดีนะ match กับ match กับสีรถมากนะ คืออาจจะสวยไปอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยใสโล่งๆแบบเนี้ย หรือว่าฟิล์มเอาแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ผมว่าจะดูดีไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับไฟหน้าก็ใสไม่ต้องขัดอีกแล้ว ไม่มีแตกนะครับ detail อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์นี่ยิ่งใสเลย กันชนหน้าเนี่ยนะฮะไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับ เงาวิ้งเลย ซีซีต่างๆเนี่ยครบหมด พลาสติกเนี่ยสีดำเมี่ยม โดยที่เราไม่ได้ลงน้ำยาเลย โครเมียมด้านบนเนี่ยจะมีแบบว่าเริ่มเริ่มพองตัวตรงนี้นะครับ แต่ความเงาเนี่ยยังเงาอยู่ นะโลโก้ตรงนี้นะครับยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ซี่ๆตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ยังดำเงาดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ไฟด้านเนี้ยใสกิ้งกันไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในรายละเอียด detail ต่างๆอยู่ครบหมด ไฟสปอตไลท์ด้านนี้ก็ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีทะลุไม่มีแมลงตายด้านในพลาสติก detail อยู่ครบ นะครับ แม้กระทั่งฝั่งเนี้ยที่มีพลาสติกด้านในเนี่ยที่จริงสองฝั่งเลยอยู่ครบหมดนะฮะโป่งเนี่ยไม่มีเบียดนะสันเนี่ยเขาไม่ได้เรียบไปเลยนะกระจกมองข้างไม่มีรอยเบียด detail เส้นต่างๆครบหมดกระจกไม่มีแตกเลย ประตูแน่นปังเลยนะฮะ ประตูปึกเลยนะฮะทรงโป่งนี่ทรงสวยมากนะครับไม่มีเบียดแตกหักเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ล้อล้อทั้งสี่อันเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีสีถลอกนะฮะสภาพดีนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบคุณก็ไป turn เอาล้อเดิมๆหรือว่าไป turn เปลี่ยนลายเอานะฮะ เอ่อคุณลองมาส่อง detail ตรงนี้นะครับเป๊ะมากทุกอย่างเป๊ะลงตัวหมดเลยไฟท้ายนะแดงกล่ำเลย จะมีตรงนี้ที่มีแตกลายงาหน่อยนะครับมีแตกลายงา มุมๆเนี่ยที่เวลารถเบียดหรือรถชนเนี่ยมันจะต้องเสียเนี่ยไม่มีเลยนะฮะรถคันนี้ไม่มีไฟอีกด้านหนึ่งใส่กิ้งนะฮะแดงก่ำไม่มีแตกลายงาไม่มีแตกหัก detail อยู่ครบ โครเมียมตรงนี้นะครับเงาวิ้งเงาวิ้งไม่มีพอง โลโก้โตโยต้าอยู่อยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ไฟพวกนี้นะครับกรอบไม่มีแตกเลยนะฮะสภาพภายในเนี่ยถูกตกแต่งมาเรียบร้อยแล้ว รถทั้งคันเนี่ยปูด้วยพรมกระดุมนะครับเรามาเริ่มจากกรอบกรอบด้านนอกสีดำเนี่ย บางๆแตกหักไม่มีกรอบไม่มีแตกไฟยังติดแล้วก็เป็นโทนสีโทนเดิมอยู่นะครับตรงนี้ปกติเนี่ย ถ้าคันไหนติดแก๊สอะตรงนี้จะต้องเอาออกบางคนเนี่ยเขาอยากจะแบบเขาเอาแก๊สออกใช่ป่ะเขาจะใช้น้ำมันเหมือนเดิมเนี่ยก็หาซื้อกันไม่ได้อันนี้นี่ยังอยู่ ก็สำหรับที่ใครสายแคมป์นะครับสายแบบสายมีลูกเยอะมีปู่ย่าตายายควรจะเลือกรถประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างคุณอาจจะมีลูกที่เริ่มโตระดับหนึ่งหรือคุณวางแผนจะมีลูกแต่ถ้าคุณเลือกรถแบบนี้ไปเหมือนคุณซื้ออนาคตเลยลงทุนครั้งเดียวจบ แต่สำหรับวันนี้วันที่คุณยังสร้างหลายๆอย่างเนี่ยคุณก็ลองดูรถที่มันคุ้มค่าหน่อยผ้า สายไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพลาสติกตรงนี้ยังไม่มีแตกหักเหมือนกันนะฮะ สำหรับเบาะด้านนี้การเปิดอย่างเงี้ยไม่ได้หมายถึงให้คุณเอาตูดเข้าไปนั่งนะครับ คุณนั่งอย่างนี้นะครับ เบาะปีกเปิกอะไรไม่มีล้มเลยนะครับเบาะไม่มีขาดโทนสีเดิมๆนะครับเบาะไม่ได้ถูกทำอะไรมาใหม่ แล้วก็พลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดอันนี้เนี่ยไม่ใช่ของเดิมโรงงานนะครับเป็นฟิล์มที่ถูกติดมา คือถามว่ามีคนนั่งไหมมีคนนั่งแต่เขานั่งแบบรักษา นะครับอันนี้ก็ยังเอาลงมาใช้งานได้ปกติแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรบ้างเบาะไม่เคยถูกลงเงาคุณจะเห็นสีเห็นทุกอย่างสภาพจริงไม่ใช่ลงเงาให้คุณเห็นว่าสะอาดแต่ถ้าคุณบอกจะให้ลงเงาให้ผมยินดีจะลงให้หลังจากที่คุณผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วและหนึ่งวันก่อนที่คุณมารับรถเนี่ยผมจะลงให้พอลูกค้าบางรายบอกผมว่าดีแล้วที่คุณไม่ลงเงาเพราะผมชอบแบบนี้ นะรสนิยมของแต่ละคนต่างกันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าวิธีพับเบาะพับยังไงคุณคุณเห็นสายตรงนี้ใช่ปะ คุณดึงมานิดนึงเนี่ย ดึงให้มันขยับขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องดึงแรงเลยนะครับ แล้วก็ปรับมาอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็เอาหัวหมอนออก นะครับ โอเคแล้วก็หนังอะไรเนี่ย รอยขีดข่วนไม่มีพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยด้านหลังเนี่ยสภาพคุณไม่ต้องพูดถึงน้อยคันมากที่จะสภาพย่ำแย่ อันนี้สภาพดีไม่มีคนนั่งเลยสักนิดเดียวนะครับเบาะอะไรเนี่ยไม่มีขาดความดำเนี่ยยังดำดำอยู่เลยเอ่อพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับช่องอะไรเนี่ยไม่มีไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลย สภาพดีมากแต่ริ้วรอยการขีดข่วนเนี่ยตรงนี้จะเยอะหน่อยนะครับนั่งได้ประมาณนี้นั่งสองคนเนี่ยอ่าก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะนั่งได้นั่งไปห้างนะฮะ นั่งแบบว่าคุยกันชิลๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณจะนั่งแบบว่าข้ามวันข้ามคืนนั่งให้สบายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับมันไม่ค่อยสบายเลยหรือว่าคุณอาจจะแบบว่าไปกันห้าคนนะข้างหลังคุณแม่งเหมาคนเดียวแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือหมอนเนี่ย คุณใส่แม่งให้หมดเลย อย่างเงี้ยสบายอยู่นะ เล่นโทรศัพท์ไปเล่นเกมไป แต่สำหรับผมเนี่ยรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยสำหรับผมคือคุ้มมากสำหรับคนที่มีครอบครัว วางแผนจะมีครอบครัวนะครับ ยังไงก็คุ้ม แล้วก็คุณยังมีที่ใส่ของส่วนตัวอย่างที่บอกนะครับ ซึ่งข้างในไม่มีแห้งกรังเลยนะ แล้วก็ที่ใส่แก้วอะไรครบเป๊ะนะ เพพลาสติกอะไรต่างๆ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับ พลาสติกตัวอักษรอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับดำเมี่ยมสะอาดนะฮะ ไม่ได้ลงเงาด้วยนะสำหรับตรงนี้ สภาพเบาะจริงๆเนี่ย รอยขีดข่วนอ่ะไม่มีด้านนี้มีการนั่งน้อยน้อยกว่าด้านนี้อีก แล้วสภาพแต่สภาพเนี่ยสะอาดพอๆกันเลย ไม่ใช่ด้านนี้ไม่สะอาดนะ สะอาดพอๆกันเลย เพียงแต่ว่าด้านนี้ริ้วรอยเขาจะไม่เยอะเท่าด้านนี้ ริ้วรอยความเหี่ยวย่นอะไรเงี้ย รู้สึกด้านนี้สะอาด โอเคนะครับสำหรับแผงประตูเนี่ยด้านบนเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีไม่มีสีถลอกเลยนะ แล้วก็มือเปิดโครเมียมอะไรไม่มีลอกนะครับ หนังเนี่ยไม่มีขาดเลยนะฮะการการเย็บเนี่ยยังเป็นการเย็บแบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ ลายเนี่ยคุณเห็นลายด้านล่างไหมด้านล่างจะมีตำหนิอยู่นะครับ จะมีพองๆอยู่ กระจกไฟฟ้าเนี่ยยังอยู่ครบหมดไม่มีแตกหักนะครับลำโพงไม่มีทะลุแต่ต้องต้องขัดใหม่หน่อยเพราะยังมีฝุ่นอยู่ ช่องใส่แก้วช่องใส่เอกสารเนี่ยไม่มีแห้งกังเลย แต่ที่สวยไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเชิงบันไดรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนะ detail อะไรต่างๆครบเป๊ะไม่มีแตกหัก โทนสีอะไรยังดำเมี่ยมอยู่ แผงประตูด้านนี้ก็สภาพดี
มันจ้าซะเหลือเกิน
ด้านบนเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีไม่มีแตกหักนะครับมือเปิดโครเมียมเนี่ยไม่มีไม่มีลอกเลยนะลายคาร์บอนเคปลาเนี่ยลอกนิดเดียวอะฮะลอกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าอยู่ครบหนังที่ผมบอกเป็นลายเดิมๆโรงงานเนี่ยไม่มีขาดแล้วสีโทนสีดำเมี่ยมแบบนั้นเลยพลาสติกเนี่ยรอยเนี่ยจะเยอะหน่อยไล่ลงมาด้านล่างเนี่ยสภาพยังดีอยู่แต่ว่าไปด้านลำโพงเนี่ยจะมีรอยอีกชุดหนึ่งอยู่นะฮะส่วนลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักแล้วก็ไม่ต้องเก็บความสะอาดอะไรอีกแล้วนะครับไม่มีทะลุหลังเบาะตรงนี้เนี่ยสภาพเนี้ยไม่มีห้อย อันนี้ผมชอบมากที่เขายังอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นอะไรเดิมๆที่คุณอาจจะไม่ใส่ใจแต่ผมใส่ใจมากเพราะมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเบาะตรงนี้ก็ ก็นั่งนั่งสบายอยู่นั่งสบายกว่าด้านหลังนะครับแล้วก็ขาก็ยืดได้ดีนะฮะแต่อาจจะไม่นิ่มไม่รู้สึกกระชับตัวเพราะปีกเขาไม่ได้ยกขึ้นแบบคู่หน้านะครับปีกเขายังธรรมดาอยู่ก็ใครที่สายกางเต็นท์เนี่ยแต่คุณยังชอบรถแนวนี้อยู่นะแต่คุณไปกันสองคนกับแฟนคุณเนี่ยสบายเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะข้างหลังเนี่ยแทนที่คุณจะเอาเป็นเบาะอย่างนี้ใช่ไหมคุณ ปรับลงมาเนี่ยคุณวางที่นอนเนี่ยคุณสามารถนอนในรถได้คุณสามารถบรรทุกของได้เยอะนะครับคุณแทบจะไม่ต้องซื้อเต็นท์เลยเอาที่นอนจากบ้านคุณไปปูนอนทุกอย่างก็จบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันจะรออะไรอยู่ไอ้น้องเอาจริงเวลาเอาหัวเนี้ยออกอะ ผมรู้สึกเหมือนหนังเรื่อง Star Wars Trooper ป่ะหรืออะไร ที่เป็นตัวทหารอะเหมือนมากนะครับเหมือนจริงๆเห็นป่ะโอ้ยแม่งสุดยอดเลยว่ะวิธีเปิดวิธีเปิด อึ๊บ อึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยสะอาดมากนะครับ สะอาดมาก แล้วก็ผมลืมบอกพวกเนี้ย detail อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ จะมีตาข่ายนะครับที่ไม่มีรอยอาร์คเนี่ยอยู่ครบหมดเลย อยู่ครบหมด cover ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปประตูหน้ากัน รอยขีดข่วนไม่มีไม่มีลำโพงเล็กๆเนี่ยไม่ทะลุ นะมือเปิดโครเมียมยังไม่มีลอกนะ สภาพดีสภาพดี หนังอะไรไม่มีขาดนะครับ ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนลำโพงไม่ทะลุ รอยขีดข่วนไม่มี อันนี้ที่ใส่น้ำนะที่ใส่เอกสารอะไรเนี่ย เฮ้ย เออแผงประตูด้านหน้าเนี่ยสวยกว่าด้านหลังฝั่งนี้นะครับ อันนี้เนี่ยไม่มีทะลุเลยนะ สะอาดสะอาดมาก จะมีตรงนี้ลอกนะฮะ ตรงนี้จะลอกเยอะหน่อย แต่ว่ามองรวมๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยอมรับนะว่าเขาเขาสะอาดนะครับ
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
เชิงบันไดเนี่ยไม่มีแตกหักเลยดำเมี่ยม เบาะเนี่ยหนังเนี่ยเริ่มถลอกไปแล้วนะครับ แต่ปีกอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีล้มเลยนะ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลยนะครับ คอนโซลหน้านี่กริบเลย ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก แล้วก็อันนี้ครับลิ้นชักยังใช้งานได้ปกติ book อะไรยังอยู่ในนี้นะสำเนารถอะไรต่างๆเนี่ยมีให้หมดนะครับ ป้ายภาษีอย่างเงี้ยที่รอต่ออยู่นะครับ ยังไงผมก็ต้องต่อภาษีให้อยู่ วิทยุอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนลายคาร์บอน Kevlar ตรงนี้ใหม่มากใหม่ เกียร์เนี่ยยังสภาพใหม่หนังหนึ่งไม่มีขาดตัวอักษรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉิน ปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีไม่มีแตกหัก ช่องในนี้ไม่มีแห้งกรัง วิทยุเนี่ยยังเป็นเทป ระบบเทปก็ยังมีให้นะ ถ้าใครชอบคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบังแดดกัน ใหม่กริบ ไม่สกปรก แล้วก็พลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก กระจกอะไรไม่มีแตกหักเลย ไฟติดไฟติดรอบๆเนี่ยไม่มีแห้งจนแตกหักเลย ไม่มีแตกหัก แต่ว่าต้องเช็ดหน่อย พลาสติกก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก อันนี้สภาพดี พวงมาลัยเนี่ยอันนี้เขาเขาหุ้มมาใหม่นะครับเขาหุ้มมาใหม่ คือคุณโชคดีมากคุณใช้อีกไปอีกนานเลย หุ้มมาใหม่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ากระชากหนังเก่าออกหนังเก่ายังอยู่นะฮะอันนี้คือหนังเก่า อันนี้ไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักโลโก้เนี่ยเอ่อปกติจะเป็นโครเมียมเงาๆแต่ตรงเนี้ยลอกจนเหลืองหมดแล้วแอร์แบ็กยังอยู่นะคู่หน้านะครับก็ต้องอยู่อยู่แล้วพอรถมันไม่เกิดอุบัติเหตุเข้าใจว่าเจ๋งมากตรงนี้ อันนี้ก็คือคุณจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ หรือคุณจะใส่แก้วน้ำก็ได้นะครับ free function ที่จุดบุหรี่เนี่ยไม่มีแล้วนะฮะคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สมานะฮะส่วนยางอะไหล่เนี่ยคุณก้มไปดูใต้รถนะฮะยางอะไหล่อยู่ด้านล่างของรถนะครับคาร์บอน Kevlar ลายตรงนี้ยังอยู่ครบไม่มีลอกนะฮะแล้วก็ free function อยู่ สมมุติจะจะพับเนี่ยก็กดตรงนี้ จะปรับเลนในกระจกเนี่ยก็กดอย่างนี้นะฮะอันนี้ด้านขวาก็ปรับไปตึกตึกตึก ด้านซ้ายก็ปรับไปนะครับ ด้านซ้ายก็กดมาตึกตึกตึกสภาพเบาะเนี่ย รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับสภาพเบาะเนี่ยโทษนะ อย่าหาว่าผมบ้าอะไรเลยทำไมสภาพเบาะด้านหน้านี่มันใหม่กว่าชาวบ้านคือผมไม่รู้ว่าเขาขับรถแบบนี้หรือเปล่าสภาพเบาะเนี่ยของคนขับเนี่ยดูดีมากต้องใช้คำว่ามากเลยรอยเหี่ยวย่นนี่น้อยมากปีกเปิกอะไรเนี่ยไม่มีล้ม คือคุณขับรถประเภทไหนของคุณเนี่ยคุณนั่งด้านนี้แล้วคุณขับมาอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับปรับระดับพวงมาลัยแผงประตูเนี่ยพลาสติกเนี่ยด้านบนไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะฮะ แล้วก็มือเปิดโครเมียมเนี่ยไม่มีลอกนะลำโพงเล็กๆเนี่ยไม่มีทะลุหนังอะไรไม่มีขาดเลยแล้วก็ลายคาร์บอนเนี่ยมีลอกมีถลอกนะฮะจุดเดิมๆปุ่มกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักแล้วก็เฮ้ยแผงประตูด้านนี้สวยนะพลาสติกเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับลำโพงไม่มีทะลุเชื่อแล้วไงล่ะ เชื่อแล้วไงล่ะ เปิด ฝาท้ายเอ้ยกระโปรงอะไรนะกระโปรงหน้ากัน เฮ้ย อยากจะตัวสูงแบบไม้จังเลยวะ ตรงนี้นะสภาพใหม่เอี่ยมกิฟสภาพดีสวยมากแม้กระทั่งหยักไย่ก็ยังไม่มีติด คานหน้า กิฟกิฟเลย กิฟรอยแบบนี้ถามว่าใจผมอยากทำให้ไหมพวกแบบนี้ ผมอยากทำให้แต่เขาไม่ทำกันเพราะหลายคนจะมองว่าเฮ้ยรถโดนมาเก็บ แล้วก็มาเก็บคานหน้าแล้วก็มาเปลี่ยนคานอะไรกันหลายคนจะมีความกังวลว่า ตายแล้วรถแม่งมีปัญหาอะไรมานะฮะรถเขาไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับแต่จะเก็บให้ก็ได้ถ้าคุณต้องการว่าช่วยแต้มหรือช่วยทำสีให้หน่อยเรายินดีจะเก็บให้นะแล้วก็พลาสติกเนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้ลงน้ำยาอะไรเลยนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าผมอยากให้ลงให้สะอาดเนี่ย ทางผมเนี่ยยินดีมากที่จะลงให้คุณพลาสติกยังอยู่ครบไม่มีแตกหัก โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ สำหรับคันนี้ประมาณ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสองสามเจ็ดฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็แถม W Smart หนึ่ง ปีเต็มๆผ่อนประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสิบสาม บาทได้ หกสิบ งวดหรือประมาณ ห้า ปี ถ้าใครเครดิตกลางๆเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเงินดาวน์หน่อยสำหรับคนเครดิตกลางๆเนี่ยคุณอาจจะได้ประมาณคุณอาจจะต้องดาวน์มัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ หรือประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับคุณต้องมาบอกเครดิตเราตรงๆว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับใครที่มีเงินเก็บเนี่ยมีเงินดาวน์อยู่แล้วคุณก็เอามาลงเลยคุณเก็บเงินมาแล้วนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรผมมีค่าเทอมลูกอยู่ผมไปยืมก่อนผมว่ามันอาจจะไม่สมควรเท่าไหร่ถ้าเราพูดในหลักความเป็นจริงแบบว่าไม่ได้ซื้อขายกันพูดแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันนะถ้าคุณไม่มีเงินดาวน์จริงๆเนี่ยแล้วเครดิตคุณกลางๆหรือว่าเครดิตคุณไม่ดีเลยเนี่ยคุณลองไปดูคันอื่นเอาแต่มีนะครับบางคนเครดิตกลางๆเนี่ยคุณพยายามเล่าคุณพยายามเอาเอกสารอะไรที่คุณมีให้เราเยอะที่สุดเนี่ยคุณอาจจะดาวน์ลดลงหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าคุณมีรถเนี่ยรถคลาสสิกรถกระบะรถเก๋งเนี่ยคุณเอามาเป็นเงินดาวน์ได้หรือคุณเอามา turn กับเราได้นะครับก็ใครสนใจเนี่ยโทรมาเบอร์ของพี่พันธ์เขา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้ ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K มรรัตน์ Line ไอ ดี at sign wgy ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับสำหรับ Line แอดเนี่ยจะมีพี่ๆผมช่วยกันตอบอยู่ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวแกจะมาบอกผมเองนะครับ บางครั้งผมก็ทำงานอื่นอยู่อาจจะไม่ได้เข้าไป นะครับสำหรับใครที่ค้างเงินผ่อนรถผ่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อย่าส่ง late เกินที่จริง late เกิน ห้า วันก็ไม่ควรแล้วนะแต่ผมเคยเจอเคสที่เขา late ประมาณวัน สอง วันเนี่ยแต่ไม่ได้ late ทุกเดือนเลยนะเขาสามารถจัดฟรีดาวน์ได้แล้วก็ได้ยอดจัดเกิน อันนี้เคสที่ผมเจอมานะครับแต่เป็นไปได้ก็พยายามอย่าให้เกิน ล่าช้าเดือน สอง เดือนเนี่ย มันอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเวลายอดตก ยอดคุณตกปุ๊บคุณก็ต้องดาวน์คุณก็อาจจะต้องไม่สามารถทำจัดเผื่อประกันได้ อะไรประมาณนี้ก็พยายามอย่า late นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ารถคุณกำลังจะถูกยึด หรือว่าคุณโดนตามแล้วคุณไม่ไหวจริงๆ คุณเข้าไปเต็นท์ไหนก็ได้ แล้วก็เล่าปัญหาให้เขาฟัง แล้วก็ให้เขาไปปิดรถให้คุณ เอางี้ดีกว่าถ้าคุณไม่ไม่เข้าใจจริงๆ โทรหาคุณอมรรัตน์แล้วก็บอกว่ารถผมเนี่ยกำลังโดนตามจะถูกยึดแล้วแต่ผมไม่อยากเสียเครดิต จะทำยังไงดี เดี๋ยวเขาจะแนะนำไปต่อให้คุณอยู่ไกลเนี่ย คุณเอาวิธีของพวกผมไปใช้เนี่ย แล้วคุณก็ไปกับเต็นท์เต็นท์แถวบ้านคุณเนี่ยเขาก็ช่วยคุณได้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเสียเครดิตแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณสามารถกลับมาทำบัตรเครดิตได้ หรือว่ากู้ซื้อรถอะไรก็ได้ ต่อให้คุณต้องใช้เงินดาวน์เนี่ย ถ้าคุณพอมีเงินดาวน์บ้างเนี่ย คุณซื้อไปเลยไม่ว่าจะเต็นท์ไหน เพื่อให้เครดิตคุณกลับมาดีขึ้น ส่วนเรื่องบัตรเครดิตเนี่ย ถ้าคุณกลับมาทำได้คุณทำเลย มันคุณจะโชคดีมาก เพราะมันเหมือนการที่คุณได้เครดิตกลับมาดีอีกครั้งนะแล้วก็ส่งผ่อนให้ดีสักปีหนึ่ง หลังจากนั้นคุณจะไปซื้อรถซื้อบ้านกู้เงินที่ไหนก็สบายแล้ว ดูเอานะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย ขอเงินเดือนสัก หมื่นห้าหมื่นหกเนี่ย แต่ถ้าเงินเดือนคุณหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองเนี่ย ขอให้มีคนช่วยผ่อนหน่อย คุณเปลี่ยนงานกระทันหันระหว่างรองานเนี่ย อย่างน้อยจะได้มีคนช่วยหางานสำหรับใครที่กำลังจะเปลี่ยนงานเนี่ย แต่ว่าจำเป็นจะต้องซื้อรถ สมมุติคุณตั้งใจจะออกจากงานเพื่อมาประกอบอาชีพตัวเอง ผมเคยบอกว่า ให้หาให้ลองทำงานหรือเช่ารถก่อนแล้วขับดูว่าได้ผล ได้กำไรได้อะไรจริงไหม แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณจะซื้อรถเนี่ยคุณอย่าเพิ่งออกจากงาน ให้การซื้อขายจบลงก่อน คุณได้รถก่อนแล้วคุณค่อยออก นะครับ ถ้าคุณออกเลยเนี่ยหรือกำลังจะออกเนี่ย คุณจะเสี่ยงมากที่คุณจะไม่ได้รถใช้นะครับนะครับ แล้วใครสงสัยข้อนี้คุณก็โทรมาถามคุณอมรรัตน์หรือพี่พันธ์ได้เลย วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมาก มีอะไรก็โทรมาครับ สวัสดีครับ